ด้านหน้าเวทีของทีมงานได้ณโอกาสนี้ กราบเชิญชวนครับ พบกับแดนเซอร์ สาวสวยประจำทีมงานครับช่วงนี้
แดนเซอร์มาแล้ว
นะครับพี่น้องมาบนมาซื้อน้ำกันกระปุกโน
แม่บอกว่า ทุ่มสี่สิบก่อนก็ได้ ทุ่มสี่สิบแม่จะมาทุ่มสี่สิบ ครับ อ้าวนกมานกมาเสียงนกมา นกอยู่ไหนวะนกอยู่ไหน เสียงสร้างก็มา <laughs> เสืองามมาสิง Thailand ทำอะไร หุ่นยนต์หุ่นยนต์มาเป็นหุ่นยนต์ ครับ ลองเก่งอยู่ครับ
กับแดนเซอร์สาวสวยกับทีมงานของที่ตามโปรโมชั่นช่วงนี้ กับเรียนเชิญครอบครัวกับเชิญพี่น้องกันหาไปที่กันแล้วกันครับผม ก่อนความสุขกำลังจะเกิดขอจงภูมิใจเถิดเพราะเราเกิดมาเป็นคนไทย เมื่อชาติศาสนาเพลงพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นอันที่รักของพวกประชาชนชาวไทย โชมาสู่เกียรติของพระเดชพระคุณและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงหน้าเวทีของทีมงานพรชิตาโปรโมชั่นได้ณโอกาสนี้ เชิญชมครับ เอาลุกขึ้นมามาซื้อน้ำกันพี่น้องครับสนุกสนานร่วมกันถือว่าเป็นปีใหม่เฮา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เยอะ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 
มันมัว
เสียงประมือสวดครับผมพี่น้องครับเสียงประมือคือเสียงสวรรค์ครับผมสิ่งสำคัญคือกำลังแรงเชียร์แรงใจครับให้ลูกหลานทางทีมงานโปรที่ตามโปรโมชั่นครับวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันกับทางเครื่องเสียงเวทีกับซาวช่วงแรกๆพ่อๆกับเบาสมคิดหน่อยครับผมน้องถามข่าว